ก็ไปนะครับเอาเราโปกตั้งเห็นแล้วนะ ตัวที่3จะมาหรือยังนะ โดดอีกแล้วนะครับเต็มปากเต็มคำนะครับสเตลนะ จัดไปนั้น เอาไหลไปอีกละไหลอีกละไหลอีกละ ผมสวัสดีครับนานาหน้าตกปลาและนานาที่ชื่นชอบในการตกปลาวันนี้ผมนันนะดาราฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ พานานามาตกปลาริมคลองนะครับ วันนี้มากับเจ้าถิ่นนะนี่นะ สุดลองเรากับน้องเฟิร์สนะวันนี้มาตกปลา วันนี้มาไกลนะครับวันนี้มาเที่ยวบ้านยายนะครับแถวจังหวัดสกลนครนะ แล้วก็มีเวลายามเย็นนะครับ ก็พานานามาตกปลาแถวริมคลองนะครับ นี่นะ ทางไปนานะครับ โอ้บรรยากาศนะครับ สุดๆนะครับบรรยากาศ เอาเป็นว่า เรา ขับรถเข้าหมายก่อนนะครับเดี๋ยว เจ้าถิ่นจะพาเข้าหมายนะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องนันนะดาราฟิชชิ่งนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขับรถก่อนนะครับ ทางค่อนข้างจะแคบนะไป เราขับหมายก็อย่างนี้นะครับเป็นคันคลองนะครับลำคลองนะ หมายค่อนข้างจะสวยนะครับหมาย เห็นไหมอย่างนี้คิดถึงน้าเจ๋งนะครับน้าเจ๋งแฟมิลี่นะ เห็นเจ้าถิ่นแถวนี้เขาเรียกร้องนะครับ กบยางซิกกี้นะ ให้เด็กๆเขาสร้างอนาคตนะครับนะเนี่ย มือหัดตีอย่าปลอมนะครับ แต่กบนี่เท่า โอ้กับฝ่ามือนะครับกบยางของน้องเขานะ อนุเคราะห์น้าเจ๋งแฟมิลี่ด้วยนะครับกบยางซิกกี้นะสักคนละตัว2ตัวนะครับ เดี๋ยวส่งให้นั้นน้องๆเขา test นะ จัดไปนะฝากน้าเจ๋งด้วยนะครับ เอาที่รถเข้าได้นะถึงตึกไหนตึกนั่นนะ ตรงไหนตรง รถ เข้าได้วะนี่ มันน่าจะได้นะ ฮะ จัดไปนะครับนะลองลี่นะ วันนี้ ได้มาถึงสกลนครนะครับสเตลนะ เดี๋ยวจะหาผลงานให้นาลองนะครับสเตล เฟลแน่นอนจัดไป เดี๋ยวให้ ลูกๆหลานๆเทสให้นะ จัดไปนะครับ จัดไปนะครับวันนี้มาก็มาคันคลองดูหมายนะครับ ดูบรรยากาศหมายนะ นี่นะครับ เจ้าถิ่นนะ น้องๆเจ้าถิ่นพามานะครับไม่รู้ว่าจะพาเรามาเชือดหรือเปล่านะ จัดไปนะ นี่ก็ทุ่นของนันหน้านะครับนี่นะ เปลี่ยนอักษรใหม่นะเปลี่ยน สัญลักษณ์ใหม่นะครับใช้ชื่อผมเลยนะ จัดไปนะสีสวยๆนะครับอันนี้หางกวงนะครับ วันนี้เหยื่อเด็ดของเราก็ไม่มีอะไรเยอะไส้เดือนนะไส้เดือน จัดไปนะ จัดไปเอาไม่ทันไรเจ้าถิ่นว่าหลุดแล้วนะครับ ชมต่อไปนะ เราต้องหยอดละเราต้องหยอดละ ต่อหยอดละ ไม้เด็ดไม้ดังนะครับ ต้องโยนไปไกลๆ โยนไปไกลๆนี่เลยนะ ไปแล้ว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  เอาแล้วเรียบร้อยแล้วครับตัวแรกนะ นี่นะ เราเจอแล้วนะครับปลาตัวแรกนะครับปลาของสกลนครนะครับอันนี้มันปลาอย่าง นี่นะเฮ้ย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 นิ่งนิ่งนิ่งเฮ้ยอันนี้มันปลากระสูบนะครับนะ กระสูบขีดนะ ผมไม่รู้ว่า โอ้คันคลองนี่มีปลากระสูบด้วยนะครับนะนี่น่าจะใช่กระสูบนะ นี่นะ หรือไม่รู้ว่าหรือเป็นปลาอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับปลากระสูบแต่ผมว่าน่าจะกระสูบนะเพราะมีหางสีดำนะครับ โอ้ถ้ามีปลากระสูบนี่หมานี้ ซิงกิ้งเหยื่อปลอมนี่น่าจะดุเดือดนะครับ เพราะไม่ค่อยมีใครมาตกด้วยแถวนี้นะ จัดไปนะ จัดไปแล้วนะครับ1แต้มแล้วนะ เด็กๆยังไม่ได้สักแต้มนะ <laughs> นี่นะหมายต่อไป สวยๆนะ จัดไปนะเอาละต่อละมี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 ต่อไหลละโดนอีกแล้วนะครับ <laughs> ไหนเจ้าถิ่นมีไหนฮะ ปลาเยอะย่ะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปลาซิวนะซิวอ้าวนะตัวเท่ากับเท่านี้ชี้นะครับนี่นะ ลงไปก็จมลงไปก็จมนะครับนี่นะ จัดไป ชมต่อไปครับจัดไปนะครับเอาเราตกตั้งเห็นแล้วนะ ตัวที่สามจะมาหรือยังนะ
ปลาซิวตัวน้อย แต่ตัวน้อย อีกระเดือนใหญ่หูบอกอันนั้นใจบริคุดเอานะ มันอันนั้นมันไต่อยู่ในทาง ก็ปิดเอาเลย
จัดไปนะหมายแตกนะครับ <laughs> โดนสองตัวเงียบกริบเลยนะ หมายต่อไปนะครับ โอ้สุดยอดนะครับบรรยากาศยามเย็นนะ กลางทุ่งนานะครับนี่นะ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดเลย แล้วก็ คันคลองล่องเหมืองนะครับ นี่นะ สวยๆครับสวยๆหมายนี่เหยื่อปลอมนี่น่าจะเข้าท่านะครับหมายนี้นะ จัดไปผมจะหยอดตามนี้ก่อนนะ เช็คตรงแถวนี้ก่อนนะ อาจจะมีโทฟี่ให้นานาชมนะครับวันนี้นะ อาจจะมีโทฟี่เด็ดๆให้นานาชมนะวันนี้นะ โอ้ หมายสวยมากครับตรงแถวนี้นะ หมายสวยจริงๆ เสียดายนะ วันนี้เราไม่ได้เอาเหยื่อปลอมมาด้วยนะ หมายสวยจริงๆ เอาเป็นว่าเอาคลิป ตกปลาเล็กปลาน้อยลำคลองให้นานาชมดีกว่านะ อะไรครับเอาละเจ้าถิ่นโดนแล้วนะครับ เราไม่รู้เราก็โดนอะไรไม่รู้ โดนแล้วเอาแล้วปลายังปลาซิวครับละ นะ นี่นะครับเอา ปลาซิวนะ จัดไป ได้ปลาอะไรครับ เอาโหนี่เลย โอ้อันนี้คือปลาหมอนะครับแต่บ้านเราเรียกว่าปลาสะเด็ดนะปลาสะเด็ดภาคเหนือปลาสะเด็ดนะ เอา นานาพันธุ์จริงๆนะครับ
ได้คาอีก
จัดไป ชมต่อไปครับ ชมไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรเพิ่มอีกไหมชมเรื่อยๆนะจัดไป โอ้ชอบจริงๆนะครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ของจังหวัดสกลนครนะ ล้อมรอบด้วย ทุ่งนานะครับบรรยากาศ แบบนี้หายากแล้วนะครับ เชียงใหม่นี่ไม่ค่อยจะมีแล้วครับทุ่งนานี่นะ จัดไปนี่หมายก็สวยนะเดี๋ยวลองดู แล้วนะครับเจ้าถิ่นจริงๆนะ มาแล้วนะเอามาโชว์แล้วนะครับ ไหนโชว์กล้องหน่อยเร็ว ปลาอะไรครับ ใน
กา
แถวอีสานเขาเรียกว่าปลาอะไรปลากา ครับภาคเหนือเราเรียกว่าปลา สะโตกนะครับแถวภาคกลางเขาเรียกว่าปลาหมอช้างเหยียบนะ นี่นะครับแถวภาคไหน เรียกยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ จัดไป ปีนี้เริ่ม
ไปเลยบ้านี่
เอาปล่อยเลยครับ จัดไป ตอนนี้เราก็โดน3ชนิดแล้วนะ ปลา3ชนิดแล้ว4แล้วสิปลาซิว ปลา สะเด็ด ปลาหมอช้างปลาหมอชุมพรนะครับแล้วก็ ปลาหมอช้างเหยียบ หมอช้างเหยียบเสร็จแล้วแล้วก็เป็นปลา กระสูบนะกระสูบที่ผมได้เมื่อกี้นะ หมายนี้ก็สวยนะหมายนี้ก็สวยนะเดี๋ยวจะขอหยอดนะหยอดดูนะ ไม่ได้ครับ เราเป็น ระดับโปรนะจะแพ้เด็กเด็กเจ้าถิ่นไม่ได้นะ ทำไมเงียบกริบครับทำไมเงียบกริบ <laughs> มังกรมาจากแดนไกลจะแพ้งูไซเจ้าถิ่นแล้วนะเนี่ย จัดไปนะ อันนี้ก็ได้เอาตะขอเบ็ดของน้าลองมาทดสอบนะครับ แถวสกลนครนะวันนี้ 0.8 นะ น่าจะได้โทฟี่สักดอกนะสัตว์ใหญ่สักรอบนะจะได้โชว์น้าลองนะ แล้วก็ ฝากน้าเจงด้วยนะเด็กๆอยากลองกบยางซิกกี้นะ สนใจยังไงก็ ส่งมาให้ผมนะเดี๋ยวจะส่งให้เด็กๆเขาลองใช้นะแถวนี้เขาเล่นกบ ไม่ใช่กบแล้วสิแถวนี้เขาเล่นเป็นคางคกเลยนะครับเรียกว่าคางคกเลยนะ ไปดูกบของ ลูกๆหลานๆเขาเนาะตัวใหญ่เหมือนกบล่อชะโดเลยนะ <laughs> เห็นกบยางของหลานๆเขาเนี่ยก็คิดถึงนัดเจ๋งเลยนะ ซิกกี้นะโอ้ถ้าหมายนี้มีซิกกี้นะผมไม่น่าพลาดนะครับนี่นะ จัดไป ฝากนัดเจ๋งด้วยพิจารณาด้วยนะครับ อุ้ยโดนอีกแล้วครับอันนี้ปลาอะไร เรียกว่า
ปากกาน้อย
ปลากาน้อยนะครับปลากาน้อย <laughs> ปลาสโต๊กนะ อันนี้ก็เป็นปลาเนื้อดีอีกชนิดหนึ่งนะ โอ้โหแล่แล่แล่นะบังบังบังนะทอดนะ สุดยอดนะปลาเมืองไทยจัดไป หยอดใกล้ๆเลยนะ ปลาพวกนี้มันชอบอยู่ ช่วงประมาณ เป็นน้ำเป็นหนามนะเป็นหนามเป็น เค็ดไม้เป็นหญ้านะ รังมันอยู่ แถวนี้นะ จัดไปลองดู โดดอีกแล้วนะครับเต็มปากเต็มคำนะครับสเตลนะ จัดไปนั่น จัดไป จัดไปนะ แถวทุ่งนานะครับอันนี้เขาเรียกว่าเถียงนานะเถียงนานะ นี่นะ ก็ เอาไว้พักนะครับเวลาทำนาเสร็จนะหรือยังไม่กลับบ้านนะครับก็มาพักตามสวนตามนี้นะ ส่วนมากคนแถวนี้เขาก็จะ นอนเฝ้านานะครับบางคนก็ เลี้ยงวัวนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ แล้วก็เอาวัวควายมัดแถว กลางทุ่งกลางนานี่นะ นี่นะ แล้วก็จะมี กระต๊อบหลังเล็กนะครับเรียกว่าเถียงนานะเอาไว้นอนเฝ้านะครับ ก็จะมีมุ้งมีอะไรนะครับนี่นะ ก็จะมีมุ้งมีอะไรก็นอนเฝ้าเถียงนานะครับ คนแถวนี้เขาว่าไฟฟ้าเขาไม่ใช่ปัญหานะครับบางคนจุดเทียนบางคนก็อยู่ได้นะแต่เป็นผมนี่อยู่ไม่ได้นะครับไม่มีไฟฟ้านะ <laughs> พูดง่ายๆนะ นั้นหน้านี่กลัวผีนะ <laughs> ไป <coughs> นี่นะครับเจ้าถิ่นนะ <laughs> นะครับกบกับน้องเฟิร์สนะ
เจอไม่ได้
น้องเฟิร์ส ดาราฟิชชิ่งนะโอ้วันนี้แพ้เจ้าถิ่นนะน้องเฟิร์สนะสู้ๆน้องเฟิร์สนะ น่า เนาะ อย่างงี้ต้องอี <laughs> เหยื่อเด็ดแสนต้องอี ถ่ายหู
มีเบิดทุกอย่าง
จบลงไปแล้วนะครับพอประมาณนะครับ ก็วันนี้ก็มาตกปลาที่ สกลนครนะครับมาวันนี้มาบ้านยายนะแล้วก็มีเวลาว่างนะครับก็มาพา ลูกๆหลานๆนะมาตกปลานะครับนี่นะครับน้องเฟิร์ส นี่นะครับน้องเมย์ <laughs> น้องเตยนะนี่นะ จัดไปนะ นี่ไม่ได้นะครับหนุ่มๆเชียงใหม่นี่ไม่ได้นะอันนี้ลูกหลานผมนะ ทำอะไรนี่ต้องข้ามศพไปก่อนนะ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ตะขอสเตลนะสเตลนะลองลี่นะครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะเจ๋งเด็กๆแถวนี้นี่เขาชอบ ตีเหยื่อปลอมนะครับ อนุเคราะห์นะเจ๋งด้วยนะครับส่งเหยื่อปลอมให้น้องๆเขาเทสด้วยนะหมายสวยงามมากนะครับนี่นะเจ๋งนะนะเจ๋งแฟมิลี่นะ ฝากไว้ด้วย แล้วก็วันนี้ก็พา มาตกชิงหลิวนะ เล่นๆยามเย็นนะครับ ก็พอมีผลงานเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับแล้วก็พอได้อยู่นะแล้วก็มันไม่พอกินนะก็เลยปล่อยไป ให้ไปขยายเผ่าพันธุ์ใหม่แล้วก็ปีหน้า ได้กลับมาสกลนครยังไงก็เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับปีหน้านี่ขอล้างแค้นขอเอาเบ็ดเหยื่อปลอมมาด้วยนะ จัดไปก็นาๆคนไหนชอบแนวทางตกปลาหาปลาอย่างนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนันนะดาราฟิชชิ่งด้วยนะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเลยนะครับ ไปทางไหนก็ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปก็ว่าจะมาหาคลิปแถวสกลนครนะ ก็ ไม่มีเวลาเพียงแค่นี้นะครับ ไป วันนี้ก็ขอ จบที่เพียงเท่านี้นะเล็กๆน้อยๆนะครับยามเย็นนะ ยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีนะๆด้วยนะครับสวัสดีครับ อาเฟิร์ส นี่ดีครับ สวัสดีค่ะครับเร็วค่ะ นี่นะ